ประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของขบวนรถไฟที่ ประเทศไทยเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับบริจาคขบวนรถไฟมาจากทางญี่ปุ่นนะครับก็คือได้รับมาจากบริษัท JR Hokkaido เนี่ยจำนวน 17 คันนะครับ เป็นขบวนรถคิฮะ183และคิฮะ182นะครับ นี่นะครับทีนี้ ล่าสุดเนี่ยในโลกโซเชียลครับคุณผู้ชมฮะมีการแชร์ภาพและคลิปขบวนรถไฟคิฮะ183อยู่ท่ามกลางขยะ นี่ภาพนี้ โดยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับได้ใช้ Twitter ทาบิเนซึมิโวบอกว่าเนี่ยบังเอิญมาเห็นแล้วก็ช็อกตั้งคำถามประมาณว่าจะให้รถไฟของญี่ปุ่นมาวิ่งในสภาพเศษแก้วเศษขยะ อยู่ท่ามกลางรางรถไฟแบบนี้อีกนานไหมขอร้องให้หน่วยงานไทยเนี่ยจัดการให้หน่อยสงสารรถไฟตัวเอง แต่ดูสภาพเนี่ยเป็นใครก็ต้องสงสารและเสียดายนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยสถานที่ที่ปรากฏในภาพนี้เนี่ยที่รถไฟวิ่งผ่านกองขยะเนี่ยอยู่แถวแถวบริเวณสถานีพญาไทนะในกรุงเทพมหานคร บอกว่าเนี่ยเพิ่งมีการรื้อถอนบ้านเรือนริมทางรถไฟออกไปแล้วขยะเนี่ยกองไว้อยู่ยังไม่ได้มีใครไปจัดการนะครับ เห็นบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะมีการก่อสร้างทางเชื่อมต่อสนามบินต่อไปในอนาคต ทีนี้พอหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพในโลกโซเชียล ปรากฏนะครับว่าเจ้าหน้าที่กทมได้เร่งเก็บขยะริมทางรถไฟ บริเวณชุมชนพญาไทและใกล้เคียงเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ชุมชนแดงบุหงาชุมชนบุญร่มไทรชุมชนโค้งรถไฟยมราชนะครับนี่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งเก็บขยะนะครับโดยมีผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่มาตรวจสอบดูแลด้วยตัวเอง โดยทางผู้ว่าก็บอกนะครับบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบ ของหลายหน่วยงานนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาก็คือประชาชนเนี่ยบุกรุกพื้นที่เนี่ยมาทำเป็นเพิงเป็นบ้านเนี่ยอยู่อาศัย ขยะดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นขยะปกติไม่ได้เป็นแบบขยะที่ทิ้งพวกของไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้นะแต่มันเป็นขยะที่เกิดจากการรื้อถอนพื้นที่ชุมชนที่มีชาวบ้านบุกรุกพื้นที่เนี่ย48 หลังคาเรือนนะครับ มันเป็นเศษซากจากการรื้อถอนเนี่ยท่านผู้ว่าว่าแบบนี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ออมทรัพย์ได้เท่าไหร่แล้วที่เห็นตอนเนี้ยที่มีเป็นคน ชาวญี่ปุ่นมั้งเข้ามาคอมเมนต์กันมาจริงแล้วก็เป็นแต่นี้แต่ก่อนเป็นบ้านเลยแล้วเขารื้อบ้านไป แล้วก็ขยะนี่ไม่ได้ขยะคนนอกมาทิ้งนะเป็นขยะจากบ้านนี่แหละที่ยังไม่ได้รื้อออกแล้วก็ส่วนหนึ่งชาวบ้านเองก็อยากจะมาหาของนะมั้งเพราะว่าอาจจะมีของมีค่าอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็อันนี้เดี๋ยวเราก็เร่งจัดการแต่ว่ากทมเองโดยปกติเราก็จะดูแลเฉพาะขยะชิ้นใหญ่เนาะเพราะนี่ถือว่าเป็นที่การรถไฟแล้วเข้ามาเก็บขยะปกติแต่ขยะพวกนี้เดี๋ยวคงต้องคุยทีว่าใครจะเอาออกหรือว่าไม่ยากหรอกผมว่าแล้วตรงนี้ ทีแล้วรถเราเข้ายากอ่ะถ้าเกิดรถไฟเอามาเทียบแล้วก็โกยขึ้นรถไฟแล้วขนไปก็ไม่ยากก็เดี๋ยวจัดการคุยกันด้วยฮะผมว่าการรถไฟก็ร่วมมือดี
ดำเนินการเมื่อเช้าเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นขยะหรอกมันเป็นพวกต้นไม้เขาวางไว้แบบ
ค่ะ เออสรุปมันเป็นอะไรพี่จากบริเวณพื้นที่
หลบ ต้นไม้พี่ นี่ต้นไม้อย่างเงี้ยครับเขาวางไว้เขาปลูกโชว์ไว้ไง
ชี้แจงหน่อยนะคะตรงเนี้ย
แบบบ้านเขาโดนรื้อเขาเลยมาไว้ตรงกลางไว้ก่อน
อ๋อ ค่ะ
คือก็สวยงามแต่มันไม่ใช่ขยะนะมันก็เป็นวางไม้แบบ
แล้ว เป็นเศษซากจากการรื้อถอน
เป็นไม้ใช้ได้อย่างเงี้ยกองทับไว้อะไรแบบ
ก็อยู่ตรงกลางรางอะไรอย่างนี้
ตรงกลางครับหลบไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นขยะอะไรถ้าตรงเนี้ยเป็นขยะ
นี่นะครับก็เตรียมพื้นที่เพื่อที่จะมีการเขาบอกว่า ทำเป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับก็เป็นขยะจากการรื้อถอนนะครับ ก็ ล่าสุดหลังจากที่ผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ไปเคลียร์พื้นที่ดังกล่าวสะอาดเลยเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการนำรถแบ็คโฮดำเนินการ เข้ารื้อถอนนะครับในพื้นที่ดังกล่าว รวมไปถึงเศษซากขยะจากการรื้อถอนก็ขนไปทิ้งนะครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการเขาเรียกว่าจ้างนะเอกชนเนี่ยมารื้อถอนแต่ปรากฏพอรื้อถอนเสร็จก็ไม่ได้มีการขนขยะออกไปมันก็เลยเกิดเป็นภาพให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยช็อกนะว่าโอ้โหนี่ รถไฟญี่ปุ่นวิ่งอยู่ท่ามกลางกองขยะว่าแบบนี้นะครับ